เฉลยข้อสอบจริง อนุกรมกพภาคกรอบ e-exam ปี หกเจ็ด ข้อนี้ขึ้นต้นด้วยเลขติดลบ แล้วเลขเยอะขนาดนี้คิดยังไงไปฟังกัน ข้อสอบอนุกรมข้อนี้นะครับ สังเกตจากตัวเลขตัวแรกไปจนถึงตัวสุดท้ายนะครับ ตัวเลขมีการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเริ่มต้นจากตัวแรกนะครับ จากลบสามไปศูนย์นะครับ ก็เพิ่มขึ้นบวกสาม ตัวต่อมานะครับ ศูนย์ไปสองครับ บวกสอง สองไปเจ็ดบวกห้า เจ็ดไปเก้าบวกสอง เก้าไปสิบหกบวกเจ็ด สิบหกไปสิบแปดบวกสอง สิบแปดไปยี่สิบเจ็ดบวกเก้า แล้ว ยี่สิบเจ็ด เป็นหลักคำตอบล่ะ จะเป็นเลขอะไร ก่อนที่จะตีแฉกชั้นต่อไปลองสังเกตดูในชั้นนี้จะพบว่าตัวเลขที่ตีแฉกนะครับได้มีการแบ่งออกเป็นห้องห้องห้องละสองตัวครับ โดยเราจะพบว่าตัวเลขตัวหน้าเคลื่อนที่แบบเลขคี่ สาม ห้า เจ็ด และ เก้า แต่ตัวเลขตัวหลังเคลื่อนที่เป็นเลขคงที่เสมอ นั่นก็คือเลขสอง ดังนั้นจากตำแหน่งของหลักคำตอบตรงนี้นะครับ ตัวเลขที่นำมาใส่ก็ต้องเป็นหมายเลข สอง ครับ ยี่สิบเจ็ดบวกสอง ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ ยี่สิบเก้า นั่นเองครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆในการเตรียมตัวสอบกพภาคกหรือติวสอบราชการนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Beary Tutor ไว้ด้วยนะครับ และถ้าหากต้องการให้พี่เกม Beary Tutor ไปติวสอบภาคกแบบตัวต่อตัว หรือต้องการเข้ากลุ่มออนไลน์ในราคาประหยัด พิมพ์คำว่าสนใจมาในช่องคอมเมนต์ได้เลย